เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน รู้ทันเศรษฐกิจวันนี้ รู้จักใช้ชีวิตอย่างฉลาดเพื่อวันนี้และวันหน้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง FM เก้าสิบสองจุดห้า MHz และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์
วันนี้ช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับครับเรื่องของภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีที่แล้วและทิศทางในปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณวิชัยวิรักพันธ์ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณวิชัยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณศิรพัฒน์ครับ
ครับ ครับภาพรวมปีที่แล้วนี่เป็นไงบ้างฮะ
ต่อปีที่แล้วต้องเรียกว่าก็ค่อนข้างสาหัสนะครับ
สาหัสค่อนข้างสาหัส
จริงๆแล้วอย่างที่เราทราบนะครับว่า
ครับ
มันเริ่มเห็นสัญญาณดาวดาวเนี่ยตั้งแต่ปีหกสองตั้งแต่โดนมาตรการ แอล ที วี ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
โอ้นานแล้วนะ
การ
อ่า
ใช่ ใช่ฮะเราผู้ประกอบการเองก็เห็นสัญญาณนั้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็พอปีหกสามเนี่ยเราจะเห็นเลยนะฮะว่าในส่วนของตัวหลังจากโควิดเข้ามาแล้วก็
ครับ ครับ
ล็อกดาวน์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยภาพรวมประเทศของทางด้านอสังหาทางด้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับจะเห็นว่าการเปิดตัวใหม่เนี่ยภาพรวมเนี่ยลดลงไปถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ก็ลดลงไปจากเดิมเนี่ยเคยเปิดกันอยู่ประมาณแสนห้าแสนหก
แสนห้าอืม
ตอนนี้เปิดแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน หน่วยนั่นเอง
ครึ่งต่อครึ่งเลยฮะ
ก็ใช่ฮะส่วนที่ลดลงมากๆเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
ที่เห็นชัดเนี่ยคืออาคารชุดนะครับเพราะอาคารชุดเนี่ยลดลงไปถึง
อาคารชุดอืม
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็
ครับ
บ้านจัดสรรเองเนี่ยที่คิดว่ามีการเปิดเห็นเยอะๆเนี่ยเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้เนี่ยยังลดลงอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนั้นก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปรับตัวของผู้ประกอบการเนี่ยในเรื่องของตลาดเนี่ย
ครับ
supply เข้าตลาดน้อยลงเพราะว่าเริ่มเห็น
อืม
ภาวะที่ไม่มั่นใจนะฮะในเรื่องของ การเติบโตของตลาดนะครับ มียอดขายที่เราเห็นนะฮะก็จะเห็นว่ายอดขายเองเนี่ยถ้าเกิดดูจากที่เรา
ครับ
เก็บข้อมูลแล้วก็คาดการณ์นะครับจะเห็นว่าในปีหกสามเนี่ย
ครับ
น่าจะ drop ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ drop ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเป็นการ drop เนี่ยของอาคารชุดเนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวบ้านจัดสรรเนี่ย drop ประมาณ สองจุดแปด เองจะเห็นนะฮะว่าตลาดบ้านจัดสรรเองเนี่ย
ฮะ เอ๊ะทำไมมันน้อย
ว่ายังคงไปได้
นั่นดิฮะอ่า
ว่าจริงๆแล้ว ในส่วนอย่างที่เราเห็นกันนะฮะว่าหนึ่งเนี่ย คนที่ซื้อเพื่อการลงทุนในอาคารชุดเนี่ย
ครับ
เริ่มลังเลใจนะครับในเรื่อง
อ๋อ อ
ต่างชาติเองก็หายไปนะครับแล้วก็
ครับ
คนที่มีกำลังซื้อซื้ออาคารชุดราคาถูกหน่อยเนี่ยก็อาจจะไม่ผ่านการพิจารณาของธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะเยอะนะครับมันก็ทำให้ตัวอาคารชุดเองเนี่ยได้รับผลกระทบเนี่ยค่อนข้างชัดเจนในปีหกสามที่ผ่านมาครับส่วนบ้านจัดสรรเองเนี่ย
ครับ
drop ลงตามภาวะเศรษฐกิจครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเทียบกับปีหกสองเนี่ยก็ต้องเรียกว่า ปีหกสองเองเนี่ยก็ ไม่ค่อยต่างกับปีหกสามเท่าไหร่ในเรื่องของบ้านจัดสรรแสดงว่าอยู่ในสภาพที่ทรงๆ
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ supply ที่เหลือมาถึงปีนี้นะครับก็จะเห็นนะฮะว่า supply เนี่ยกลับมาเหลือเพิ่มขึ้นนะครับเหลือเพิ่มขึ้น ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับหกเปอร์เซ็นต์
หกเปอร์เซ็นต์
ฮะซึ่งจริงๆแล้วส่วนที่เหลือเพิ่มขึ้นเนี่ย เหลือของส่วนอาคารชุดนะครับในส่วนของตัว
ครับ
supply ของบ้านจัดสรรเนี่ยกับลดลงไปประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าแสดงว่ามีการ absorb ของตลาดที่ดีขึ้นนะครับนั่นก็เป็นภาวะของปีหกสามนะครับที่เราจะเห็นนะครับขออีกนิดนึงในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ปีหกสามนะครับเห็นว่าจริงๆแล้ว
อืม ครับ ครับ
การโอนกรรมสิทธิ์ปีหกสามเนี่ย มันมีการ drop ลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ drop ลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ย ในปี ในปีหกหนึ่ง หกสองเนี่ยนะครับ ก็จะมีการโอนกรรมสิทธิ์กันอยู่ประมาณสัก สามแสนเก้าหมื่นกว่าหน่วยแต่อันนี้ก็จะประมาณสามแสนห้านะครับก็จะลดลงนะครับแต่นี้เป็นอานิสงส์จากการขายก่อนหน้านี้แล้วก็
อืม สี่หมื่น เอาละฮะ
แรงโอนยังมีอยู่นะครับมันก็ทำให้แรงแรงที่มันมีการมารับโอนยังมีอยู่นะครับแต่ว่าในปีหกสี่เนี่ย
ครับ
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอาจจะเป็นเป็นไปในทิศทางใดนะครับอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมขออนุญาตที่จะสรุปให้ฟังคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับว่า
อืม ครับครับดีครับ
ในปีหกสี่เนี่ยทางศูนย์ข้อมูลเนี่ยคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะยังทรงๆอยู่นะครับตลาดน่าจะยังทรงๆอยู่อาจจะปรับตัวดีขึ้นตอนนี้เนี่ยเราเห็น
ครับ
ตัวเลขที่ทางสภาพัฒน์เองหรือทางกระทรวงการคลังเองนะฮะก็มีการพูดกันอยู่ที่ประมาณ จี ดี พี โตสัก สามเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าในส่วนของตัว
บวกนะฮะ
ตลาดที่อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะมีการเติบโตได้นะครับอยู่ประมาณสัก
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เรามองเห็นตลาดเนี่ยมีโอกาสอย่างนั้นนะครับแต่พอมาเจอโควิดในช่วงต้นปีเนี่ยทำให้เราชักไม่แน่ใจนะครับว่า
อืม
มันจะยืดเยื้อไปสักเท่าไหร่นะฮะถ้าไม่ยืดเยื้อเนี่ยในช่วง ไตรมาสสองเนี่ยมันอาจจะมีการตีตื้นขึ้นมาแล้วก็ไตรมาสสามสี่อาจจะปรับตัวดีขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ตัวภาวะที่เราคาดการไว้ในส่วนของตัว
ครับ
อสังหาเนี่ยนะครับของเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะมีการเติบโตอยู่นะครับในระดับหนึ่งประมาณ
อืม
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่ผมขออนุญาตสรุปให้เห็นตัวเลขชัดๆอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะว่า
ครับ
ถ้ามองในแง่ของตัว supply เปิดใหม่ที่เมื่อกี้ปีที่แล้วเราเห็น drop ลงไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยปีนี้อาจจะปรับตัวดีขึ้นโตขึ้นมาจากที่ drop ลงไป สี่สิบหก แล้วนะฮะอาจจะปรับตัวขึ้นมาสัก สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่สะท้อนว่ามันมีสัญญาณที่ดีนะครับแต่ว่าโควิดตอนนี้ก็เห็นหลายๆโครงการเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยก็เริ่มมีการปรับแผนในช่วงต้นปีกันอยู่บ้างครับแต่อาจจะต้องดูระยะยาวไปจนถึงกลางปีและปลายปีนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีการไปเพิ่มยอดช่วงนั้นแต่ว่าผมให้ภาพเป็นทั้งปีไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัว ยอดขายที่อาจจะเกิดขึ้นที่เราพยากรณ์ไว้นะฮะจะมีการโตสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเป็นการโตหลักๆนะครับก็คงจะโตทั้งในบ้านจัดสรรและอาคารชุดด้วยนะครับเพราะว่ายอดขายตรงนี้เนี่ยก็คงจะฟื้นตัวตามเศรษฐกิจนะครับอันนั้นก็คงจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ในกรณีนี้การโอนกรรมสิทธิ์เองเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะมีการขยายตัวอยู่ประมาณสัก ไม่เกินไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ตรงนี้เองเนี่ยถ้าสถานการณ์ยังคงทรงๆอยู่แบบนี้เนี่ย หรือว่ายังไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขที่ มีการโอนกรรมสิทธิ์ใกล้เคียงกับปีที่แล้วหรือต่ำกว่านะครับอันนั้นก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าคงจะ vary ตามคิดว่าน่าจะ vary ตามภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าเราก็ยังเห็นตัวเลขที่มีการโอนกรรมสิทธิ์ในปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่เห็นตัวเลขแปดแสนล้านนะครับ
อืมครับ
จริงๆดูดูเหมือนเยอะนะครับแต่จริงๆเราเคยโอนกันถึงประมาณเก้าแสนกว่าล้านต่อปีนะครับอันนี้ก็คิดว่าก็ถือว่า
อืม
drop ลงมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้า
อืม
โควิดยังยืดเยื้อเราก็จะเห็นมันอาจจะ drop เหลือสักต่ำกว่าแปดแสนเจ็ดแสนกว่าอะไรนะครับอันนี้ก็จะเห็นตัวเลขตรงนั้นอยู่นะครับอันนี้ก็อยู่ในช่วงที่ศูนย์ข้อมูลกำลังติดตามข้อมูลก็ปรับประมาณการอยู่ครับ
ครับ อ่าฮะครับ ครับถ้าถ้าเป็นปลายเปิดนิดนึงเนี่ยคุณวิชัยฮะถ้ากรณีของเอ่อโควิดมันยังยืดเยื้ออยู่ก็จะเป็นอย่างที่คุณวิชัยบอกเมื่อสักครู่นี้กับอีกแนวหนึ่งถ้าเกิดมันไม่ยืดเยื้อล่ะเราสามารถเก็บมันอยู่ภายในหรือว่าคุม control มันได้ภายในเดือนสักไตรมาสแรกหรือไตรมาสที่สองเนี่ยฮะ
ครับ อันนี้ก็จะเข้ามาสู่ภาวะที่ผมคิดว่าผู้ประกอบการ
ยิ้มออก
ผู้ผู้ ผู้ที่ประชาชนผู้ซื้อที่อยู่อาศัยเองเนี่ยก็จะสามารถปรับตัวเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าฮะใช่
เม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเยอะขึ้นเนี่ยการจ้างงานดีขึ้นรายได้ดีขึ้น
ครับ
ตลาดอสังหาเนี่ยซึ่งมีความต้องการที่อยู่อาศัยอยู่แล้วนะฮะดังนั้นก็จะค่อยๆกลับฟื้นกลับขึ้นมาได้ดีนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังทุกคนยังกังวลอยู่ครับ
อืมครับอ่าเพราะฉะนั้นก็รอดูอีกนิดนึงทีนี้ถ้าถ้ามองจากตัวเลขทั้งหมดเนี่ยคุณวิชัยครับมันสะท้อนถึงพฤติกรรมผู้บริโภคอะไรบ้างหรือเปล่าฮะ
จริงๆแล้วตอนนี้ก็สะท้อนในสองส่วนที่ผมมองนะครับอันแรกเลยเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วตัว บ้านจัดสรรเนี่ยเป็นคนที่เป็นเป็นกลุ่มที่อาจจะมีคนมองหาซื้อเยอะขึ้นนะครับเนื่องจากหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องการระยะห่างที่ที่ที่ มากขึ้นหรือว่า
ครับ
ต้องการสเปซของอากาศที่
อืม
อยู่ดีขึ้นนะฮะปลูกต้นไม้ได้ทำนู่นทำนี่เพราะว่าอาจจะต้องอยู่บ้านทำงานที่บ้านเนี่ยอยู่ในในระยะหนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ย
ครับ
มันมีความ ลำบากสำหรับคนที่ต้องการสเปซอย่างนั้นเพราะว่า รายได้อาจจะลดลงนะฮะต่างๆเหล่านี้นะฮะคอนโดมิเนียมก็คงจะต้อง
อ่า
ยังเป็นทางเลือกอันหนึ่งที่ผู้ซื้อเนี่ยยังคงยังคงต้องซื้ออยู่นะครับ
อ่าอ่าครับ
แต่ว่าการปรับรูปแบบต่างๆเนี่ยนะฮะเพื่อให้สอดคล้องกับการดูแลเรื่องสุขภาพของคนเนี่ยในช่วงที่มีโรคระบาดเนี่ย
ครับ
คอนโดมิเนียมก็อาจจะต้องมีการปรับนะฮะเพราะพฤติกรรมของคนก็จะมีการอยู่บ้านมากขึ้นการปรับในรูปของตัวห้องหับต่างๆหรือว่าการจัดสเปซในการทำงาน ให้กับผู้ที่ซื้อคอนโดก็คงต้องมีการปรับด้วยเช่นกันนะครับ
อืม ครับครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมผู้บริโภคก็มีส่วนหนึ่งก็มันก็วนไปถึงเรื่องของรายได้เรื่องของระบบเศรษฐกิจด้วยไง
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งที่
พัวพันกัน อืม
มันมันดูเหมือนไม่ได้ไปด้วยกัน
ครับ
นะการที่เราต้องการคุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัยที่ดีขึ้นแต่ว่ารายได้เรากลับลดลงมันก็เลยเกิดเกิดภาวะที่เอ่อมันมัน บริหารจัดการได้ยากนะครับอ่ารายได้ก็น้อยนะครับแต่ว่า
ครับ อืม
เราต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีจากการอยู่อาศัยเนี่ย
ใช่ครับ
มันถูกกับรีควายให้มีมากขึ้นนั่นแหละ
ครับครับแสดงว่าคนที่เอ่อผมใช้คำว่าไงดีมีรายยังคงมีรายได้ประจำอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีผลกระทบเรื่องการทำงานโดยเฉพาะเอ่อเหมือนข้าราชการพนักงานและวิสาหกิจอะไรทำนองเนี้ยถ้าเขามีกำลังซื้ออยู่ในระดับเดิมคือกำลังซื้อเท่าเดิมแต่ว่าเอ่อปริมาณของ supply นะฮะมันมันมีมากเนี่ยอันนี้ควรจะเป็นโอกาสดีของเขาเลยไหมครับคุณพิชัย
อ่าอันนี้จริงๆแล้วผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับคนที่มียังมีกำลังซื้อนะครับแล้วก็
ยังมีกำลังซื้ออ่า
มีความพร้อมหรือว่ามีความต้องการที่อยู่อาศัยนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำหรือว่าได้รับผลกระทบไม่มากนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ราคาบ้านตอนนี้สมเหตุสมผล
โอ้โห
ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ
ใช้คำว่าถูกได้ไหมฮะ
อ่า ถูก
บางพื้นที่ถูกไหม
ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ในระดับหนึ่งอ่า
ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าผมคิดว่าราคาบ้านคงไม่ถูกไปกว่านี้แล้วนะครับต้นต่างๆมันมันไม่ได้ลดลงมาก
อืม ครับ
แต่ที่ผ่านมาเห็นลดไปเยอะเพราะว่าบางโปรเจกต์เนี่ยเขาต้องตัด margin ของเขาทั้งหมดหรือว่าจะขายได้
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นกำไรเรื่องซึ่งเป็นการลดกำไร
อ่าเอาให้หมดเลยดีกว่า
ใช่ค่ะก็คือว่า
อืม
ต้องรับผิดชอบในเรื่องของภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็พวกนิติบุคคลอาคารชุดนิติบุคคลบ้านจัดสรรถ้ายังขายไม่ได้ก็คงต้องเป็นภาระของผู้ประกอบการต่างๆเหล่านี้เนี่ยคิดสมถะแล้วเนี่ยเขาคงมองว่าน่าจะคุ้มกว่าการที่เขามาลดราคาและต้องปรับภาระในระยะยาวของเขาออกไปด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับซึ่งผู้ประกอบการเองถ้าช่วงช่วงนี้น่าจะยังไม่อยากเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆป่ะฮะ
จริงๆแล้วผมคิดว่าก็เห็นข่าวตาม หนังสือพิมพ์ต่างๆหรือสื่อต่างๆนี่ก็จะเห็นมีการชะลอตัวการปรับ การปรับโครงการของเขาการปรับการลงทุนของเขาเนี่ยไปพอสมควรแล้วนะครับแต่คงจะผมเชื่อว่าถ้าผ่านตรงช่วงนี้ไปได้ช่วงพีคที่สุดตรงนี้นะฮะสามเดือนแรกเนี่ยเราสามารถเอาอยู่เนี่ยการขยายตัวของการลงทุนเนี่ยในเรื่องอสังหาเนี่ยคงจะคงจะเห็นในครึ่งปีหลัง
ครับ ครับ อืม อืม
ครับครับผม
ครับอ่าขอให้เป็นเช่นนั้นนะฮะทีนี้ก็สำคัญที่สุดคือเอ่ออะไรนะบรรดาผู้ประกอบการถ้ามีโอกาสก็อาจจะต้องสะสมที่ดินเอาไว้ก่อนแล้วนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ <laughs> เราอาจจะอาจจะดูดูไว้วาง
ดูดูไว้
นะครับแล้วก็ลองดูนะครับ
<laughs> ครับ
ครับผม
ครับอ่ะทีนี้ในต่างจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวผมเห็นเขาขึ้นคอนโดมิเนียมกันค่อนข้างเยอะแล้วก็มีโฆษณาขายค่อนข้างเยอะอันนี้มันสะท้อนอะไรฮะคุณวิชัย
อ่าอันนี้จริงๆแล้วผมคิดว่า ในส่วนของต่างจังหวัดเองเนี่ยนะฮะใน ดีมานของการซื้อที่อยู่อาศัยเนี่ยยังคงมีเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ยังโดยเฉพาะในจังหวัดที่มีข้าราชการเยอะนะครับหรือว่ามีสถาบันการศึกษาหรือมีแหล่งงานนะครับอันนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างยังคงไปได้เรื่อยๆนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยหลายๆจังหวัดเนี่ยช่วงโควิดหลังจากโควิดมาเนี่ยหลายๆจังหวัดกลับขายดีนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
คนเนี่ยรู้สึกว่าคนจะต้องหาซื้อที่อาศัยในช่วง นั้นพอดีนะครับเนื่องจากราคาก็ถูกแล้วก็ ในส่วนของ supply เนี่ยก็ดูน่าสนใจนะครับอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งอันนี้กำลังซื้อก็ยังอยู่กับคนกลุ่มนี้อยู่นะครับ
อืมครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ผู้ประกอบการเองเนี่ย ในตลาดกรุงเทพเนี่ยอาคารชุดเริ่มอิ่มตัวนะครับการหาช่องว่างทางการตลาดในต่างจังหวัดก็เป็นทางหนึ่งนะครับ
ฮะ อืม
และในขณะเดียวกัน การทำบ้านจัดสรรในกรุงเทพต้นทุนที่ดินแพงขึ้นมาก
แพงขึ้นเยอะมากใช่
ครับแล้วก็ ใช่ฮะแล้วก็ หาที่ดินก็ยากขึ้นที่จะพอจะทำเป็นทาวน์เฮาส์ได้หรือว่าทำเป็นบ้านแฝดนะครับ
ครับ ครับ
แต่พอไปต่างจังหวัดเนี่ยพอหาที่ดินทำบ้านเดี่ยวยังได้นะครับหาที่ดินทำถ้าแพงหน่อยก็ทำเป็นบ้านแฝดได้
อืม
ทาวน์เฮาส์เนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในความสนใจของบางจังหวัดนะฮะบางจังหวัดอาจจะอย่างทางตะวันออกที่ดินแพงหน่อยทาวน์เฮาส์ก็ยังเป็น a must อยู่สำหรับคนต้องการ
อ๋อ
ซื้อที่อยู่อาศัยแต่ในจังหวัดที่ไม่ได้ ไม่ได้ เหมือนกับมีการพัฒนามากนะครับที่ดินไม่สูงขึ้นมากเนี่ยบ้านเดี่ยวนะฮะเป็นทางเลือก
ครับ
แรกของคนที่จะซื้อบ้านเลยนั้นก็จะเห็นผู้ประกอบการเองเนี่ยเริ่มขยับไปหา
อืม
ตลาดใหม่ๆนะครับเพราะว่าตลาดที่กรุงเทพเนี่ยถูกจำกัดโดยราคาเนี่ยอยู่พอสมควรนะครับอันก็เป็นจุดหนึ่งครับบ้านที่กรุงเทพถือว่าแพงมากนะครับ
ครับ อืม ครับก็จะไปเมืองหลักๆก่อนไหมฮะ
คิดว่าต้องไปเมืองหลักๆก่อนเพราะว่ากำลังซื้อเนี่ยมันอยู่ที่นู่นนะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็เมืองหลักบางเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวก็คงต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ได้รับผลกระทบอย่างมากทีเดียวนะครับ
ครับครับอ่ะก็ดูทิศทางกันต่อไปอ่ะมีอะไรจะฝากถึงบรรดาผู้บริโภคผู้ซื้อไหมฮะถ้าเกิดว่าทิศทางปีนี้อาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะยังไงกับตัวเขาเองเนี่ยต้องมีอะไรคำนึงถึงบ้างไง
อันแรกเลยนะฮะสำหรับผู้บริโภคเนี่ยก็คงจะมองว่าจริงๆแล้วนะครับ ในส่วนของประชาชนเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยถ้ามีกำลังซื้อนะฮะมีความสามารถมีความมั่นคงทางรายได้นะครับ ซื้อเลยครับเพราะว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับต่อไปเศรษฐกิจถ้าฟื้นตัวกลับมาเนี่ยราคาบ้าน ที่เห็นวันนี้จะหาไม่มีแล้วนะครับนั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าการตัดสินใจซื้อเนี่ยในตอนนี้เนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ซื้อ
ครับ อืม
ครับแล้วก็สำหรับคนที่มองในเรื่องของการลงทุนซื้อคอนโดปล่อยเช่าต่างๆเหล่านี้นะครับตอนนี้เนี่ยอาจจะลังเลใจอยู่นะครับซึ่งผมเองผมก็มองว่าต้องมองในระยะที่ยาวขึ้นนะครับอย่าไปมองระยะสั้นว่าซื้อมาปุ๊บสามารถปล่อยเช่าได้ทันทีนะครับแต่นี้อาจจะไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่า
อ๋อ
อย่างหนึ่งที่เราจะเห็นนะฮะก็คือว่า พอหลังจากช่วงนี้ที่อาจจะมีบางโรงแรมมาเปิดให้เป็นเหมือนกับเช่าเป็นรายเดือนต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งตรงนี้จะมีการแย่งกลุ่มลูกค้ากันพอสมควรนะครับแต่ว่าคงเป็นระยะสั้นอันหนึ่งนะครับหลังจากการท่องเที่ยวกลับมาแล้วเนี่ยพวกนี้ก็จะหายไปนะครับแล้วก็ในส่วนที่
ครับ อืม
เราซื้อไว้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะมีโอกาสในการปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้นรวมถึงราคาเนี่ยมันจะปรับตัวสูงขึ้นเท่ากับว่าการซื้อ
ครับ
พวกคอนโดตอนนี้เนี่ยอาจจะได้ผลประโยชน์ในสองสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งที่อาจจะปล่อยเช่าได้นะอาจจะช่วงนี้ปล่อยยากหน่อยแต่ในระยะถัดๆไปเนี่ยปล่อยได้ง่ายขึ้นพอเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้นราคาแพงขึ้น มูลค่าของคอนโดที่ซื้อวันนี้เนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้น
อืม
ผมว่าน่าจะเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับคนซื้อนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คงจะต้องฝากนะครับแล้วก็มีเรื่องฝากผู้ประกอบการนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ จริงๆแล้วเราเรามองเห็นว่าสต็อกมันก็ยังมีอยู่พอสมควรโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมนะครับอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ
ครับ
อาจจะต้องดูสักนิดหนึ่งฮะว่า โครงการนั้นเนี่ย มีการศึกษาให้รอบคอบหรือยังถึงมีกลุ่ม demand ที่จะต้องรองรับนะครับการทำการตลาดล่วงหน้าหรือการขายล่วงหน้าก่อนการก่อสร้างเนี่ยอาจจะต้องมีการ สร้างความมั่นใจนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยอย่าไปลดเงินดาวน์มากเลยนะครับเพราะว่า เราเป็นการคัดกรองผู้ซื้ออันหนึ่งด้วยว่า ถ้าเขามีการสัดส่วนการดาวน์เนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้เรามั่นใจว่ากลุ่มพวกนี้พอถึงวันที่เราสร้างเสร็จแล้วโอนจริงเนี่ย
ครับ
เขาจะมารับโอนนะครับถ้าเกิดว่าเราไปดาวน์น้อยๆเขาอาจจะทิ้งโอนตอนนั้นอันนั้นจะ
อืม
เกิดความลำบากนิดหนึ่งในช่วง
อืม
เราจะเข้าสู่ภาวะในช่วงของการโอนนะครับ
ครับ
แล้วก็พยายามถือสต็อกให้น้อยนะครับในส่วนที่สร้างเสร็จเหลือขายเนี่ยให้อยู่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเกินนี้แล้วทยอยขายให้เร็วที่สุดนะครับพวกที่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยก็พยายามขายให้อย่าเหลือเยอะนะครับเหลือสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะกำลังดีนะครับมันก็จะทำให้การบริหารสภาพคล่องของโครงการเนี่ยปรับเปลี่ยนมาเป็นเงินสดเนี่ยก็จะดีกว่านะครับอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ
อืม ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณวิชัยครับ
ครับผม ครับด้วยความยินดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชัยวิรัตกพันธ์นะครับผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์